ในช่วงส่งท้ายปีนี้จนถึงต้นปีหน้านะคะ ในปี สองห้าหกเจ็ด เป็นไปได้ไหมที่คุณจะได้รับสถานะ อะไรบางอย่างจากเขาคนนี้ เป็นไปได้ไหมที่ความสัมพันธ์ของคุณจะสามารถไปต่อได้ และเดินหน้าได้อย่างเต็มที่ค่ะ เขาคนนี้พร้อมจะให้ความมั่นคงกับคุณแล้วหรือยัง เขาจะเอายังไงต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มาดูกันค่ะทุกคน หลับตาลงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งใดก็ตามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะมาถึง ขอจงปรากฏในการพยากรณ์นี้นะคะ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่สงสัยหรือโลเลว่าเขาคนนี้จะเอายังไงกับคุณต่อไปนี่อาจจะเป็นคำตอบของคุณค่ะ มาดูกันนะคะว่า energy ของคุณกับแม่หมอจะตรงกันหรือไม่ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของเราตรงกันเป็นสถานการณ์ที่คุณเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ หรือกำลังพบเจอก็สามารถไปต่อกับคำทำนายข้างหน้าได้เลยนะคะ Two of the Pentacles ค่ะ เป็นไปได้ว่าเกิดความลังเล ความโลเลเอยใด เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์การพูดคุยกันของคุณและคนคุยของคุณหรือคนรักของคุณในสถานการณ์นี้นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจไม่ชัวร์นะ โดยที่คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดิน ได้แก่ราศีพฤษภกันมังกร ไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณหรือตัวของเขานั่นเองค่ะต่อมา The Temperance นะคะ ใกล้แล้วนะคะ คุณรู้สึกเขาคนนี้เปลี่ยนไป จากที่เราเคยคุยกันบ่อยๆทุกๆวัน จากที่เคยบอกรักอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ หรือหลังจากที่เราคุยกันดีแล้วอยู่ดีเขาก็มีท่าทีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ คุณกำลังอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่สับสนนะคะ คนคนนั้นนะคะ หรือตัวของคุณอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำก็ได้นะคะ ได้แก่ราศีกรกฎ พิจิก และราศีมีนค่ะต่อมานะคะ King of Swords นะคะ เขาคนนั้นคนคุยของคุณเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรม เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ เดี๋ยวคุยบ้าง เดี๋ยวก็หายไปนะคะ มักจะไม่สามารถควบคุมได้นะคะ หรือเขามีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเหมือนเขาจะปิดบังหรือไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ ได้แก่ราศีเมถุนตุลกุมนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณรู้สึกถึงความไม่มั่นคงไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะคะ มันเกิดมาจากการที่เขาเนี่ยมักจะมามาหายหายกับคุณ เดี๋ยวมาคุย เดี๋ยวหายไป เดี๋ยวก็หาไม่เจอนะคะ หรืออยู่ดีเขานึกจะทักก็ทักมาอะไรบางอย่างนะคะ อ่ะ Five of the Pentacles ค่ะ คนคนนี้นะคะ แลดูเหมือนไม่เปิดใจให้กับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หรือสถานการณ์ของเรานะคะ อยู่ในช่วงที่อึดอัดนะ เราอาจจะมีการคุยกันแล้วนะคะ มาก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันเกิดการที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจน เขาไม่ให้สถานะ หรือมันไม่เดินหน้าสักทีนะคะ มันมีความอึดอัด มันมีความติดขัด และมันมักจะมีอุปสรรคค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้ตรงกับ energy ของคุณ ตรงกับพลังงานที่คุณกำลังเจออยู่ในช่วงเวลานี้ สามารถไปต่อกับคำทำนายต่อไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่จะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันซิว่าคุณจะได้สถานะจากเขาในช่วงปีใหม่นี้หรือสิ้นปีนี้หรือไม่นะคะสำหรับใครที่วางแผนไปเดทกำลังจะไปเจอกัน หรือจะได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยอะไรบางอย่าง หรือคาราคาซัง และรอว่าเขาจะทักกลับมาในช่วงปีใหม่นี้หรือไม่ มาดูกันค่ะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์อึมครึมแบบนี้แล้วอยากเช็คดวง ซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆ ไม่ใช่การ random นะคะ สามารถจองโปรล้วงใจคนรักคนคุยของคุณเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเป็นโปรสถานะไม่ชัดเจนและโปรรอแฟนเก่าก็ได้เริ่มต้น สองห้าเก้า เท่านั้นนะคุณลูกดวงเพียงส่งรูปคนรักคนคุยของคุณเข้ามาให้แม่หมอนะคะ ส่งสลิปมา confirm ไว้ และรอรับคำตอบภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงได้เลย ไม่ต้องคิดคำถามเองนะคะ เรามีเซตมาให้แล้ว และสำหรับท่านที่ต้องการโทรคุยจะมีแบบโทร สามสิบ นาที สี่เก้าเก้า นะคะ สามารถถามได้ทุกเรื่องเลยและส่งรูปของเขามาได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนที่รู้สึกว่า สามสิบ นาทีไม่จุใจ มีโปร หนึ่ง ชั่วโมง เก้าเก้าเก้า ด้วยนะคะ เอาล่ะ และนี่จะเป็นเรื่องราวของคุณกับเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ Page of Swords นะคะ เขาคนนั้นจะมีการพูด มีการติดต่อกลับมานะคะ หรือมีการกลับมาหาอะไรคุณบางอย่างนะ หรือคุณอาจจะกำลังได้รับความชัดเจนจากเขา คนคนนี้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นไปได้นะคะ ย้ำว่าอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนตุลกุมค่ะ Queen of Wands นะคะ แม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยรอมานานแล้วนะคะ แล้วคุณพร้อมที่จะจริงจังกับเขาแล้ว ตอนนี้มันเหมือนคุณรอ รอนะคะ ว่าเขาจะยังไงต่อไป เขาจะอยากมีคุณอยู่ไหมนะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ ต่อมา Nine of the Pentacles ค่ะนะคะ คุณเฝ้ารอเขามาสักพักสักระยะแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราต่างคนต่างอาจจะโสดอยู่ก็ได้นะ เราอาจจะเฝ้ารอนะการตอบกลับของเขานะคะ หรือการมาพูดคุยของเขาค่ะ ว้าว The Wheel of Fortune นะคะ เป็นไปได้นะคะที่ในช่วงส่งท้ายปีนี้หรือต้นปีหน้านะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ และนี่จะเป็น energy ของคุณนะคะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ แม่หมอขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ Page of Swords นะคะ เป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจนะคะ เขาอาจจะรู้สึกแล้วว่าอยากจะพูดคุยกับคุณ อยากที่จะไปต่อกับคุณ หรืออยากที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอมองว่าเขาคนนี้มีการคิดวางแผนที่อยากจะพูดอะไรกับคุณนั่นแหละนะคะ ในช่วงส่งท้ายปีนี้หรือต้นปีหน้านั่นเองค่ะ และมองว่าเขาคนนี้รู้สึกว่าถ้าเขาเลือกคุณที่จะไปต่อในความรักความสัมพันธ์น่ะ เหมือนกับมาแลดูแล้วคุณน่าจะอยากไปต่อกับเขา หรือคุณเองก็น่าจะรอให้เขาพูดสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะไปต่อ และถ้าสมมติเขาเลือกคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มั่นคงจริงใจและชัดเจน อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเขานะคะ Nine of the Pentacles นะคะ เขาก็เหงาเราก็เหงานะคะ ต่างคนต่างอาจจะแบบผ่านการ ที่ไปใช้ชีวิตนะเกี่ยวกับการทำงานการหาเงินนะการอยู่คนเดียวมาสักพักสักระยะแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าถ้าเขาคนนี้มอบใจให้คุณเนี่ยนะคะ คุณเองก็น่าจะพร้อมที่จะไปต่อกับเขา และคุณเองนะคะ ถ้าสมมติเขาได้คบเนี่ยก็จะส่งเสริมเขาในอีกหลาย ๆ เรื่องนะคะ หรือดวงของเรามันจะหนุนกันนั่นเองนะคะ เพราะว่า Nine of the Pentacles มันแปลว่าจริง ๆ มันเหมือนคนที่มีพร้อมแล้วอะค่ะขาดแต่เรื่องความรักเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ แม่หมอมองว่าเมื่อเข้าสู่ต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะ คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ เขาอาจจะบอกนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยากที่จะจริงจังกับคุณ เขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการที่อยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ ร่วมกันกับคุณ หรือเมื่อเข้าสู่ปีหน้าเป็นต้นไปแล้วนะคะ เขาจะให้ความรักความชัดเจนกับคุณแน่นอนค่ะนะคะสำหรับใครก็ตามที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ นี่กำลังจะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าใช่ นี่เป็นเรื่องราวของคุณเป็นดวงของคุณเป็นสิ่งที่กำลังจะมาถึงแม่หมอฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเช็คดวงนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยนะรู้สึกอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณในช่วงไหนต้องรอไปนานแค่ไหนจึงจะได้คบ คนคนนี้มีโอกาสที่จะไปต่อได้หรือไม่ หรือถ้าคุณรอแฟนเก่าเป็นฝ่ายติดต่อกลับมาเนี่ยนะคะ เขาคนนั้นจะกลับมาในช่วงปีใหม่ไหมหรือต้องรอไปนานจากนั้นนะคะ การกลับมาของเขามันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ เราสามารถปรับจูนกันได้ไหมนะแม่หมอมีเป็นเซตคำถามเลยนะคะ อยู่ที่ สองห้าเก้า เท่านั้นเองค่ะ และมี special card ให้ด้วยและสำหรับท่านที่ต้องการเน้นแบบโทร คุยปรึกษารายละเอียดเจาะลึกไปเลยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ จะอยู่ที่ สามสิบ นาที สี่เก้าเก้า นั่นเองนะคะ สามารถจองได้เลยที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ค่ะ และขอให้คำทำนายดีๆแบบนี้ จงเกิดขึ้นกับทุกท่านและได้รับความรักที่ชัดเจนกันทั่วหน้าค่ะ